กีฬาประเภทมือพีบวกนะคะ ทำการเช็คคะแนนด้วยนะคะ
มาชมกันต่อครับคู่นี้ไฮไลท์แล้วครับคุณสุริยะกุลธำรง
ครับผม
เป็นมือ N S รอบชิงชนะเลิศครับแล้วคุณดูชื่อทีมทีมแรกผมให้คุณอ่าน
<laughs> หมกให้สุดแล้วอยู่ที่สายล่างได้ไงอ่ะนี่พี่ทะลุเข้าชิงสายบนเลยอ่ะ
เออแล้วนี่เขาไม่มีสายล่างด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
ธรรมดาที่ไหนแต่ชื่อทีมนี่สุดยอดจริง
โอ้ชื่อ ชื่อทีมคุณสอนะ
สุดสุดมาก
หมกให้สุดแล้วหยุดที่สายล่างครับมีคุณส้มครับนันทพรสร้อยแสงทองครับกับคุณหลงครับเบญจพลพรหมสร
ฮะ
ขณะนี้นะคะคะแนนมือพีบวกออกแล้วนะคะ
สรประสัน นะครับ พบกับทีมอิสระ
ขอให้นักกีฬาประเภทมือพีบวกทำการเช็คคะแนนนะคะ
ของสุรศักดิ์อารีสว่างกิจใจกับคุณสุนทรพิบูลเจริญสิทธิ์หรือว่าดรหมู
หากต้องการแก้ไขนะคะ
ครับผม
ทีมนี้ผมขออนุญาตผมบอกป๋าไปแล้ว
ขอให้แก้ไขที่โต๊ะกรรมการภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาห้า
เขามีหมกให้สุดแล้วหยุดที่สายล่าง
ฮะ
สิบห้านาที
ทีมนี้หมูกินน้ำฟรีไปแล้วกัน
ขณะนี้คะแนนประเภทมือพีบวกออกแล้วนะคะ
<laughs> แต่ทีมอิสระนี่สองคนร้อยนะดูดี
อ่า
ขอให้นักกีฬาประเภทมือพีบวกนะคะ
ทีมนี้ถูกนะสองคนร้อยเอง
สองคนร้อยสองคนร้อยคนหนึ่งสี่สิบเก้าคนหนึ่งห้าสิบเอ็ดฮะ
สนามทีวีคอร์ดและนักกีฬาน็อกแล้ว
ครับ
สองคนร้อยแน่นอน
นะคะทำการแข่งขันได้เลยค่ะทีวีคอร์ดไม่น็
เอาแข่งเลยแข่งเลยแข่งเลย
อืม
อกนะคะทำการแข่งขันได้เลยค่ะ
อ่าทีวีคอร์ดไม่ให้น้องนะครับตีเลยนะครับคนภาคอยากจะภาคจะแย่อยู่แล้วนะฮะ
ขอให้นักกีฬาประเภทมือพีบวกทำการเช็คคะแนนนะคะ
โฆษกสนามบอกแล้วนะครับ
หากต้องการแก้ไข
ก็เราได้ดูคู่ฝั่งนู้นไปทีหนึ่งแล้วนะ
กรุณาแจ้งกลับภายใน
ใช่ครับ
ที่ชนะเมื่อกี้ชนะขาดเลยนะ
เวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมกให้สุดต้องเต็มที่นะครับมือนู้นแข็งนะฮะน้องส้มกับ
ใช่
กีฬาลงสนามได้มงให้สุดส่ง
น้องหลงเนี่ย
วันนี้
น้องผู้
ลูก
หมกให้สุด
หญิงชื่อส้มนะ
ส่งลูก
นะ
ผู้ชายชื่อหลง
ได้
ครับ
หลงส้มเอ้า
ดีผู้ชายไม่ชื่อหยุด
ส้มหยุด
อันนี้
หนึ่งศูนย์ส่งต่อ
<laughs> เออยังยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยถามผมมีสิ
อ๋อมีอะโทษโทษโทษยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่เดี๋ยวเขามานะไปถามหาเขาอะ
<laughs>
แม่สีตางแม่สีตาง
น่าสิตาย
เอาไม่ธรรมดานะครับหมกให้สุดแล้วหยุดที่สายล่างเนี่ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหมกหมกจริง
โอ้แต่ลูกนี้มาไม่ทันครับคุณส้ม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
หนึ่งเท่า
โดนใจใจเอฟ โฟร์ แบ็คแฮนด์ลงไหมครับ
จะใช้ เอฟ โฟร์
หนึ่งเท่า
โอ
สวยครับลูก
เปลี่
้
นี้
ยนส่งสอง
แปะดีมาก
อ่า
หนึ่ง สองหนึ่ง
ลูกนี้ถือว่าคุณส้มเข้ามาแปะ ลูกต่อไปเข้าไปซิม
นั่นนะ
แปะซิม โดนสิครับโอ้ยังอยู่ยังรับได้อีกทีไม่ไหวแล้วครับโดนวิถีลูกแบบนี้ไขว้ไปไขว้มา
เปลี่ยนส่งสองเท่า สองเท่า
เยี่ยมครับเยี่ยม
รายการก่อนหน้านี้ไม่ใช่รายการของแบดแบร์นะ
ฮะ
คู่ของดรหมูกับใจใจนี่ก็ไปได้รางวัลรองชนะเลิศมานะ
อ๋อเหรอฮะ
มือ N ทับ S เนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ว่ารายการอะไร
อืม อืม โอ้โหแบ็คแฮนด์แก
เปลี่ยนทรงสามสอง
work จริงๆ
สามสอง
กดลงนิ่มๆเลยฮะ จ่าย
นำอยู่คะแนนเดียวครับสามต่อสองครับเสิร์ฟหลังเลยครับลูกนี้ ท้าให้ตบ ฝั่งนี้คุณหลงบอกได้ท้าให้ตบเดี๋ยวตบใส่เข็ดนี่แน่เห็นไหม
ๆเฮ้ย
เปลี่ยนทรงสาม
นี่
ก็ขึ้นมาสักกลางคอร์ดขนาดนั้นโค้ช
เท่า สามเท่า
ไม่เหลือนี่ฮะ
รอบชิงด้วยนะครับ
อืม
คู่นี้ N S เงินรางวัลเท่าไหร่อ่ะป๋า
หนึ่งหมื่นบาท
อือหือเนาะเนาะ
นอนเนาะเอาไปแบ่งกันเอง
ครับ
ก็ตอนนี้ทั้งคู่มีอยู่ในกระเป๋าละห้าพัน
ใช่
อยู่ที่ว่าใครจะได้เพิ่มอีกห้าพัน
ส่งต่อ
ถูกต้อง
ชนะ
สี่สาม
ชนะได้เพิ่มอีกห้าพัน
แล้วก็ผู้บรรยายบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าไม่ติดนะครับถ้าเกิดคุณจะเดินเข้ามาแบ่งให้ผู้บรรยายบ้างไม่ติดเราสองคนไม่ติดครับ
สี่สาม
ผมเขินว่ะ
<laughs> คุณไม่ต้องเขินแล้วครับเดี๋ยวผมออกหน้าเอง
โอ้ล้วงแบ็คแฮนด์โอ้โหลูกนี้จากเป็นรอง
ส่งต่อห้าสาม
เฮียหมูจะไปดักหน้าที่ไหนได้เจอแบ็คแฮนด์ข้ามหัวกดติดเน็ตเลย
ห้าสาม สั้น เปลี่ยนทรงสี่
เสิร์ฟสั้นไปนิดเดียวครับคุณ
เอ
ห้า
ส้มครับ
า
สี่ห้า
เนี่ยเห็นเราเห็นรอยยิ้มของนักกีฬานะทุกประเภทเลยที่ลงมาแข่งกันบางคนก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่าแข่งขันกันอยู่บ่อยๆ
ครับ อืม บ่อยๆ
จะมีแต่รอยยิ้มครับ ก็ เวลามาแข่งขันแบบนี้ก็ไม่คิดอะไรมากคิดว่าทำเพื่อเงิน
ต่อ ห้า เท่า
แค่นั้นเอง
ห้าเท่า
<laughs> อ้าวแล้วเวลาโค้ชมาพากคิดอะไรครับ
ก็ทำเพื่อเงิน
ขอให้
เออเออ
นะ
นักกีฬาประเภทเดี่ยว U
คุณไม่เอาใช่ไหม
S นะคะ เดี่ยว U S เตรียมตัวล
เฮ้ยผมสบาย
<laughs> สบายนี่คือให้ผมใช่ไหม
งทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะคะ
<laughs> สบายลูกผมยังเล็ก
ขอให้นักกีฬาประเภทเดี่ยว
โอ้โห ไอ้พูดงี้ยังไง
U S เตรียมตัวลงทำการแข่งขันประเภทรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะเหลืออีก
โดนดิครับ
อุ้ยไม่ง่ายนะผมบอกให้
สาม
นั่นดิตอนแรกเรานึกว่าจะง่าย
อ่า ไม่ง่ายนะหมกให้สุดนี่หมกจริงโอ้โห้หลอกแบ็คแฮนด์
โอ ย
ต่อหก
หยุดลูกนี้
ห้า
ติดไปนิดเดียว
เกือบไปแล้ว
ก็คือฝั่งหมกให้สุดเนี่ยเอาน้องเด็กวัยรุ่นเนี่ยคุมเพราะ
ห้า
ครับ
ว่าน้องหลงเนี่ยเพิ่งจะยี่สิบแปดเอง
อืม
ห่างกับคุณส้มตั้งยี่สิบปีอ่ะ
ใช่
เจ็ด
เยอะเยอะเยอะ
ก็คือให้เด็กคุม
ห้า
นะ
เจ็ดห้า
เนี่ย โอ้แบ็คแฮนด์คราวนี้ไม่ข้ามหัวข้ามเฮียหมูไม่หลง
อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมในเพจ Facebook ของ BADBEAR THAILAND LEAGUE นะครับแล้วก็ แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ป
แมตช์ที่สองร้อยเก้าสิบแปดประเภท
ช่วยแชร์ให้หน่อยนะ
หก
คนดูไม่ถึงพันผมบอกนะ
พี
เจ็ด
ผมกับป๋ายาวเดือดร้อนนะ
นั่นดีภาค
หก
เออ
ฟรี
เจ็ด
แบดมินตัน คุณกันพิพัฒน์และ
คนต้องมาดูเยอะๆครับ
แต่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะการ
คุณนันทพล ทีมเล
การโพสต์ของเขาด้วยมั้ง
คุณ นัทและคุณธีรชัดลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบหก
แปดหก
เพราะใน section ก่อนอันนี้เรายังมีคนดู ห้าหกสิบ คน
กรรมการ
ใช่เกือบร้อยก็มีเกือบขึ้นไปแตะร้อยก็มี
สั้น
เขาไม่ได้บอกอะว่ามันจะกลับมาถ่ายทอดอีกทีเมื่อไหร่
เจ็ดแปด
ที่สอง
ใช่
คนนึกว่าจบไปแล้ว
ร้อยเก้าสิบ
แปด
ใช่
งั้นผมเรียนตรงนี้เลยดีกว่าว่าการถ่ายทอดสดจะ
ประเภทปืนทียกที
ถ่ายไปจนถึงนะครับเวลาโดยประมาณนะจบทุกประเภทนะยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าห้าทุ่มนะครับ
หรือว่าห้าทุ่ม ใช่ฮะ
เก้าเจ็ด
ภพภพทีมเดชคุณสุพนัท
โอ้กอง
โอ้ย
และคุณภูริพัฒน์
เชียร์เพียบ
มั่นใจเลยกองเชียร์ที่เราเห็นนั่นน่ะเขามาเชียร์ทีมฝั่งเนี้ยหมกให้สุด
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบหกกรรมการคุณ
เพราะฝั่งสองคนนั้นไม่มีใครครบ
อ๋อ
ฝั่ง
<laughs>
ฝั่งใจใจที่เห็นถ่ายนั่นนั่นนั่นภรรยาเขาภรรยาใจใจ
ใช่ไหม อ๋อ
แซวเล่นแซวเล่นรู้จักกันก็เลยแซวเขาได้นะ
สิบเจ็ด
นี่ไหว้สวยด้วยอย่ารวยกระเช้านะ
เจ็ด
แมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ประเภทมือ พี ลบ พี รอบแปดหญิงรอบที่สาม
แปดสิบ
ทีม
แปด สิบ
The Muse by แม่ก้อ
ตามมาครับแปดต่อสิบ
คุณเลิศนภัสและคุณสิทธิศักดิ์พบทีมเดชกล้วยหอมอ่าวประยูนคุณชลวิทย์และคุณ
โอ้ โอ้โหเรียบร้อยเลย
นี่ไงฟาดครอสมา
ลง
เก้า
เจอดัก
ทำการแข่งขันใน
สิบ
ตรง
สนามที่สี่
ตามสูตรเลยนะ
ตามสูตร
กรรมการคุณเกียรติค่ะ
เก้าสิบ
แมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าประเภทมือ
คอร์สนี่คอร์สเตี้ยไม่ได้เลยนะโดน
พีลบ พีแบดหญิง
ใช่
จะมือหน้าหรือมือหลังดักได้นี่
รอบที่ ทีม The Muse by แม่
ใช่
หายนะตลอด
ก้อคุณเลิศนภัสและคุณสิทธิศักดิ์พบ
A cross ไม่เป็นไรถ้า B cross ไม่ดี
ดีดิ
ทีม
ดีเหรออ๋อ
ดี
คุณชลวิทย์และคุณ
สนุกดี
อ๋อ A cross ไม่ดีกว่า
พงศกร ลงทำการ แข่งขัน
B cross
ไม่
ใน
ดีกว่า
ไม่มีประสบการณ์ครับผม
สนามที่สี่กรรมการ
<laughs> แล้วคุณรู้ได้ไงว่าสนุกดี
<laughs>
คุณนี่ขึ้นศาลก็ติดนะเนี่ย
โอ
โอ้ยลูกนี้หล้อกตัดไม่ข้ามครับน้องหลง
ย
เก้าพักได้
ครับ
เกือบเกือบเกือบ
จริงๆฝั่งนี้หลงแล้วนะ
หลงแล้วใช่แต่มันติด
กล้องพี่
เออ
เน็ตเฉยก็สิบเอ็ดเก้านะฮะ
บอกน้องเสื้อดำ
สูสี
สูสี
อย่านั่งตรงเก้าอี้หน่อย
สูสี
แมตช์ที่ สามร้อยประเภทมือพีลบพีแบดหญิงรอบที่สาม
ก็ถือโอกาสที่เขาพักกันอยู่ป๋าเราพูดถึงสปอนเซอร์ครับใจดีที่ทำให้การแข่งขันแบบ
ได้เลย
รวยมาก
นี้เกิดขึ้นมาได้ครับ
คุณวลีและ
ได้เลย
อย่างแรกเลยครับ
คุณเจตนากร
ผลิตภัณฑ์จาก Yonex
แม่เจี๊ยบสั่งลุย
ครับ
นะ
คุณณัฐวลี
แล้วก็
เดี๋ยวออกด้วยนะครับ
และคุณสุ
ถ้วยรางวัล
อ่ะผมเองผมเอง
แข่งขันใน
ถ้วย
จาก
สนามที่ห้า
รางวัล
จาก
อาร์ เอส
อาร์ เอส Trophy
Trophy นะครับแล้วก็เพจ
ไลน์ให้
ฮะ
ด้วยนะครับ
แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ป
ลงรีบออกเลยก็ได้
ใช
พีลบ
นะ
่
พี
ครับ
ต้องนิ่งเลยนะเรา
แบ
แล้วก็บุฟเฟ่ซีฟู้ดแม่มังกร
รอบที่สามทีมรวยมาก
แม่มังกรแล้ว
นะครับ
โอเค thank you ขอบใจมาก
ก็มียาสีฟัน
We Care
เดี๋ยว
We Care
นะครับ
แม่เจี๊ยบสั่งลุย
ยังไม่หมดมั้งมีอีกป่ะ
กีฬาลงสนามได้
คุณณัฐวลีและ
หมดแล้ว
อ่าแล้วก็มี
แล้วก็สนามทีไทยแลนด์บางใหญ่
ถูกต้องครับ
อิสระส่งลูก
ห้ากรรมการ
บอกให้สุดรับลูกนักกีฬา
สนามทีไทยแลนด์บางใหญ่เนี่ยคนทั่วไปก็มาตีได้นะฮะ
ใช่ครับ
ส่งลูกได้
เก้าโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นชั่วโมงละร้อยสามสิบ
เปลี่ยนลูกไหมครับเปลี่ยนลูกตรงนู้นเลย
อ่าถูกมาก
หลังจากสี่โมงไปถึงสี่ทุ่ม
เปลี่ยนลูกครับผม
ครับ
เป็นร้อยหกสิบบาทต่อ
สิบเอ็ดเก้า
อ๋อนิดเดียวเองครับ
ชั่วโมงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
มันเป็นช่วง prime time อะนะ
ใช่ใช่
ช่วงเวลาที่คนมาใช้สนามกีฬากันเยอะครับ
ใช่
ส่งลูกได้
แล้วตอนนี้กีฬาแบดมินตันเป็นที่นิยมด้วยในบ้านเรา
ใช่ เอาดูกันต่อ
มาชมกันต่อครับ ใครจะได้แชมป์กับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห
ลูกนี้จ่ายหลอกครับ
สิบสองเก้า
หักข้ามครับ โอ้จ่ายหลอกผู้หญิงครับ
สิบสองเก้า
<laughs> ก็ไหนบอกแฟนเขาอยู่ข้างหลัง
ไฟจะผมหมายถึงหลอกในเกมไงก็หลอกพี่ส้มไง
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมจะกดแบ็คแฮนด์อีกแล้วครับจ่ายจ่ายติดเอง
เรียนส่ง สิบ สิบสอง
ค่ะลำดับต่อไป่
นี พลิกแล็กเก็ตครับหลอกอีกแล้วครับ
จะเป็นการแข่งขันประเภททีมสามคนรอบที่สองนะคะ
สิบสามสิบ สิบสามสิบ
ประเภททีมสามคนรอบที่สองนะคะ
อืมสวยนะ
สวยสวย โอ้ลูกนี้ถอยมาแล้วจะตบเข้ากลางนะครับแต่ว่ามันติดเน็ตไป
สี่สิบ
น่าเสียดายครับแทนหลง
สี่สิบ
ลูกเสียแล้วครับหักไปหนึ่งกิ่ง
อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยครับ
ต้องเปลี่ยนลูกนะครับถ้าลูกมันเสีย
สี่สิบ
อืม
นักกีฬาส่งลูกได้
speed ของลูกแข่งขันนี่ใช้ในระดับอาชีพเลยนะ ของ Yonex เนี่ยครับ
สิบห้าสิบ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกใช่ไหมโค้ชโค้ชโค้ชช่วยบอกความแตกต่างหน่อยได้ไหมอ่ะ
ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบห้าครับ ก็คือ speed จริงๆแล้วอ่ะความแตกต่างเขารู้อยู่แล้วตัวเลขมากมันจะพุ่งกว่ามันจะวิ่งกว่า
อ๋อเจ็ดสิบหกก็จะวิ่งกว่าเจ็ดสิบห้า
ใช่จะวิ่งกว่าแต่คราวนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆในในฝั่งในในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยอ่ะ
สิบหกสิบ สิบหกสิบ
นิยมเจ็ดสิบห้าแต่เพื่อนบ้านเรารอบๆเลยมาเลเซียหรือว่าประเทศอื่นแล้วแต่เขานิยมเจ็ดสิบหกมากกว่านะเพราะว่าการแข่งขันระดับโลกที่เราสองคนบรรยายอ่ะป๋าที่เคยบรรยายมา
อ๋อเหรอ อือหือ
เขาก็ใช้ speed อยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบหก
เปลี่ยนส่งสิบเอ็ด
อ๋อเหรอ
ไม่ใช้เจ็ดสิบห้าครับโอ้โห
สิบหก สิบเอ็ดสิบหก
ตีกันไหลบัวมาเจ็ดสิบห้า
ก็ตบกันไม่ตายไง
โอ้ยก็ที่บอกไงตบฝั่งนี้ไม่ตายต้องเดินกลับไปตบฝั่งนู้นน่ะ
เปลี่ยน
ไม่งั้น
<laughs>
ส่งสิบเจ็ดสิบเอ็ด
ไม่ยอมตายอ่ะ
สิบเจ็ดสิบเอ็ด
เออ ผมเนี่ยพวกตีเสาร์อาทิตย์นี่ไม่เคยดูไม่เคยสนเลยนะ
อ่ะฮะ
ตีอย่างเดียว
ตีไงก็ไม่ออกด้วย
ลำดับต่อไปจะ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงใช่
เป็นการแข่งขันประเภทมือ ประเภททีมสามคนรอบที่สองนะคะ สนามแมตช์ที่สามร้อยสองประเภททีมสามคนรอบ
โอ้โห
โอ้สวยครับลูกนี้
สวยมากสวยมาก
ต้องชมจริงๆแล้วอ่ะตอนก่อนลงมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่า
เปลี่ยนส่งสิบสองสิบเจ็ด
ออกก่อน
พอเห็นเป็น mix double อ่ะเสียเปรียบ
ค่ะเนื่องจาก
สิบสอง
ชายคู่แน่นอน
ใช่เป็นรอง
เจ็ด
เสียเปรียบชายทั้ง pattern การยืนทั้งรูปความแข็งแรงของของเกมการเล่นน่ะ
ครับ
อู้แต่นี่หลงทำได้ดีนะ
ครับ
นะผมชมเสียอีกแล้ว
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไปที่ไร
ขอโทษ
แปดสิบสอง
โดนฝั่งจ่ายกระแทก
อืม
คืนเสิร์ฟดีจริง
สิบแปดสิบสอง
เขาเปิดเกมดีครับ
ๆอ้าวผิดลูกอ้าวอ้าวอันไหนแน่
เล่นสองลูกเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีใครว่า
<laughs> เฮียหมูงง
ตีตีได้ตีได้
ลูกแรกหรือเปล่า
เฮียหมูงงอ้าวชิบเป๋งแล้วลูกไหนแน่วะเนี่
ตีไป ตีได้ตีไป
แมตช์ที่สามร้อยสามประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มครั้งที่สอง
ย สิบแปดสิบสองนะครับต้องการอีกสองคะแนนเท่านั้น
สำออยทีมคุณสุธีคุณเอฟคุณพินโยพบปุ๊บปั๊บแบดมินตัน
สั้น
คุณเนยคุณเบียร์
เอา
สิบสามสิบ
คุณชอน
สะกิดเน็ต
แปด
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสองกรรมการพี่ตุ้มหญิงค่ะ
ซะงั้น
แมตช์ที่สามร้อยสามประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มครั้งที่สอง สำออยทีมคุณสุธีคุณเอฟ
ติดเน็ตไปครับลูกนี้
เก้า
คุณพิ
จะกระแทก
สิบสาม
นโย
backhand cross นะครับคุณส้ม
ปุ๊บปั๊บแบดมินตันคุณเนยคุณเบียร์
สิบเก้าสิบสาม
นิดเดียว
คุณชอนลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสองกรรมการพี่ตุ้มหญิงค่ะ
โอ้โห ดูเหมือนเกมนี้ทางฝั่งของ
ยี่สิบสิบสาม เซต
ทีมหมกให้สุด
แม
พอยต์
นี่
ตช์ที่สามร้อยสี่ประเภททีมสามคน
จะ คงจะยอมครับเกมนี้เพราะนี่ทางฝั่งของอิสระขึ้น
แบ่งกลุ่มรอบที่สอง
game point ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ทีมนิว
แล้วก็
เกม
เวย์แบดมินตัน
ปิดเกมเลยด้วยครับ
คุณเกสรคุณบอยคุณดิวพบ
เกมแรกเป็นของทางสุรศักดิ์กับสุนทรก่อนนะครับ
อาจิมัตคามคุณสุคุณมิกคุณวิน
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามนะครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวชมกันต่อในเกมที่สองครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่แปดกรรมการคุณเก่งค่ะ แมตช์ที่สามร้อยสี่ประเภททีมสามคนรอบที่สอง นิวเวย์แบดมินตันคุณเกสรคุณบอยคุณดิวพบ
เอาครับครับวางไม่ตรงครับวางไม่ตรง
อาจิมัตคาม
วางไม่ตรง
คุณสุคุณอิงคุณวิน ลงทำการแข่งขันในสนามที่แปดกรรมการคุณเก่งค่ะ
อ่า ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
แมตช์ที่สามร้อยห้าประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมปุ๊บปั๊บแบดมินตันพี่ติ๋งแก๊งเย้าพบโจ๊กแบดมินตันคุณอะตอมโอ๊ตดี ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสี่กรรมการพี่ลูกชายค่ะ แมตช์ที่สามร้อยห้าประเภททีมสามคน ทีมแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมปุ๊บปั๊บแบดมินตันพี่ติ๋งคุณแก๊งคุณเย้าพบโจ๊กแบดมินตัน
อิสระส่งลูกนะครับ หมกให้สุด รับลูก
คุณอะตอมคุณโบ๊ทคุณบีมลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสี่กรรมการพี่ลูกชายค่ะ
มาชมกันในเกมที่สองครับ ตอนนี้
แมตช์
ส่งลูก
เพื่อนๆ
ที่สาม
ได้
อยู่กับเรานะ
ร้อยหกประเภททีมสามคน
ภูกิจและคุณสุริยะ
แบ่งกลุ่ม
เฮียน้ำกับ
ครับ
รอบที่สอง
ป๋ายาวครับ กับแบดมินตัน
ทีมอัดมัดตา
ไทยแลนด์ลีกซีรีส์เก้า
คุณกุ้งคุณเอกคุณพีพบอิสระ
ซีรีส์เก้าฮะ
ซีรีส์เก้านี่มีเปิดประทุนไหม
ไม่ผูกพัน
ไม่มีครับไปสุดแค่ซีรีส์เจ็ด
อ๋อไม่มีนะ อ๋อ
ซีรีส์สามก็ของผู้หญิงเล็กหน่อย
นะ
กลางๆอย่างโค้ชน้ำเนี่ยซีรีส์ห้าจะเหมาะมาก
อ่าพอละ
ถ้าซีรีส์เจ็ดก็
พอพอละพอละพอละผม
ของระดับผู้บริหาร
ผมผมขอโทษ
หนึ่งศูนย์
ผมชงเยอะไปหน่อย
ลงทำการแข่งขันใน
หนึ่ง
<laughs> เรากลับมา
สนามที่
ศูนย์
ดูแบดกันต่อเราอย่าเพิ่งไปดู
หกกรรมการคุณแดงค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เก้ากัน คะแนนแรกเป็นของทางฝั่งดรหมูกับ
แมตช์ที่
หนึ่ง
ใจใจครับ
ครับ
ศูนย์
สามร้อยสี่ประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมนิวเวย์แบดมินตันคุณเกสรคุณบอย
โอ้โห
นิ่มๆเลย
คุณส้มเข้ามาหยอดแต่เป็นหยอดไม้ล่างครับทางฝั่งทีมอิสระดรหมูก็เลยหยอดข้าม
สองศูนย์
ขอประทานโทษค่ะแมตช์ที่สามร้อยหก
ตัวไป อุ้ยเสิร์ฟสูงมาก
ประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมอัดมัดตาคุณกุ้งคุณ
สูงไป โอ้โห จะรับวางมาหน้าเน็ต
สาม
เอกคุณพี
กระดิกมือเบา
ศูนย์
พบ
ไปหน่อยฮะ
อิสระไม่ผูกพัน
สามศูนย์
คุณพีคุณกอบคุณแบงค์
ดรหมูนี่เวลาตีที่กวนป่ายาวก็น่าจะเห็นเขาตีคู่ผมบ่อยๆเขา
ครับ
ลงทำการแข่งขันใน
เป็นคนที่ตั้งใจมากนะ
ใช่ฮะ
สนามที่หกกรรมการคุณแดงค่ะ
คือเขาอยู่ในสนามนี่เขาจะตั้งใจแล้วเขาจบ ไม่ปล่อยสักลูกเลยอ่ะ
ใช่
ถ้าจะคู่กับดรหมูต้องใส่ซาวเบลไว้
ทำไมอ่ะ
หรือไม่ก็ใส่พวกพวกเอียบัคไว้อะใส่ หรือใส่อะไรก็ได้
เดี๋ยวโดนโวยเหรอ
สี่ศูนย์
เออ เดี๋ยวก็ตีเสียเดี๋ยวเขาบ่นยันลูกบวชนะบอกให้
เดี๋ยวโดนโวยเหรอ
สี่ศูนย์
โอ้ยนำห่างเลยสี่ศูนย์
เปลี่ยนทรงหนึ่งสี่
เอาครับได้มาหนึ่งแต้มครับหนึ่งต่อสี่
หนึ่งสี่
ดี คืนเสิร์ฟดีจริง
เปลี่ยนทรงห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แมตช์ที่สามร้อยเจ็ดประเภททีมสามคนแบ่ง
อ่
โอ้ย
กลุ่ม
า
จะเข้ามากระแทกตรงนี้ติดเน็ตอีกแล้ว
รอบที่สอง ทีม
หก
ครับ
อัลต้า
หนึ่ง
เจ๊ส้มเหมือนจะช้าไปนิดนึง
ขนไก่ คุณหน่องคุณ
หก
นะจังหวะนี้น่าจะ
บาสคุณต้น
หนึ่ง
ไปถึงเร็วกว่านี้นะ
พบ
ยังไงเสียเปรียบอยู่แล้วครับด้วยนะ
พี่เอ๋
ผู้หญิงอ่ะ
พี่
ใช่
ความแข็งแรงความ
ป๊อปปี้พี่เอ็กลงทำการ
ใช่
แข็งแกร่งถ้าเทียบจริงๆอ่ะเพราะผู้ชายน่าจะแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว
แข่งขันในสนามที่สิบห้า
แล้วมาถึงรอบชิงแล้วไง
กรรมการคุณฟ้า
ใช่ใช่
ตีมาตั้งแต่ เช้าตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่ะ
ที่สามร้อยเจ็ดประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สอง
ใช่ ก็ไม่รู้ว่าทางดรหมูกับใจจ่ายคิดอะไรอยู่นะถึงไปลุม
ทำไมอ่ะ
อัลต้าขนไก่คุณหน่องคุณบาสคุณต้นพบต้าหนิง
ผู้หญิงนะ หยอกหยอกหยอก
ไอ
คุณเอ๋คุณป๊อปปี้คุณ
ออกเหรอ
สองหก
เอ็กลงทำการแข่งขันใน
สอง
โห
สนาม
หก
ออกนะครับวางออกนิดนึง
ที่สิบห้ากรรมการคุณฟ้าค่ะ
ตามอยู่ครับสองต่อหกครับ
อัลต้า
โอ้โล่งเลยครับ
สามศูนย์เจ็ดค่ะ
เจ็ดสอง
โดนบังคับให้ต้องขึ้นลูกอ่ะนะทางฝั่งทีมของหลงกับส้มนะครับกับคุณส้ม
เจ็ดสอง
ตรงนี้แย่งกันตี
สามเจ็ด
อืม
ตรงนี้แย่งกันตี แบ่งกันไม่ลงตัวแล้ว
สามเจ็ด
เจ็ดสิบสามสิบหรือว่าแปดสิบยี่สิบไม่เอามีไม่มีห้า
อะไร
แมตช์ที่
สิบห้าสิบแล้วนะ
อะไรล่ะ
สามร้อยแปดประเภททีมสามคน
เอาใครตีเยอะไงตีเยอะก็เจ็ดสิบสามสิบไงที่
เถียงกันตายทั้งนั้น
นี่คุยกันเรื่องตัวเลขแล้วทางฝั่ง
เออ
สามร้อยเจ็ดทีมอัลต้าขนไก่
อิสระเนี่ย
โอ้โห
คุณหน่องคุณบาสคุณต้น
วางติดเน็ตอีกหน่อยฮะน้อง
แปดสาม
คุณป๊อปปี้คุณเอ็
หลง
แปดสาม
กออกไปก่อน
หลงก็หอบแล้วน่ะ
หอบสิ
แมตช์ที่สามร้อยแปดประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมสำออยทีมคุณเอกน้อยคุณแจ็คคุณพีพบนิวเวย์คุณมีมี่คุณบอม
เสียเปรียบครับ โอ้ยังล้วงไปได้อีกครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบห้ากรรมการคุณฟ้าค่ะ
โอ้โหแต้มนี้เหนียวครับดูดิ
แมตช์ที่สาม
เหนียวไปถึงไหน
โอ้เอาไม่อยู่จริง
ประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สอง
ดูสิครับ
อ๋อ
สำออยทีมคุณเอกน้อยคุณแจ็ค
โอ้โหเป็นฝ่ายกดมาก่อนนะทางฝั่งของ
เก้า
ใช่
หลงกับส้ม
สาม
นิวเวย์แบดมินตันคุณมีมี่คุณบอมคุณ
นะครับ แต่ทำคะแนนไม่ได้อะ
เก้าสาม
ตี ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบห้า
อืมจังหวะเบี่ยงตัวรับหน้าโฟร์แฮนด์ของหลงนี่ จะวางหน้าเน็ตกลับมาติดทุกที น้ำหนักขาดนิดขาดนิดตลอดเอาดี
ยังไงครับ
สิบสาม
อ๋อ
สิบสาม
ไม่มี challenge ด้วย
ประเภทคู่มือ N S นะคะ ประเภทคู่มือ
สิบเอ็ด
โอ้
โอ้
N S
ตามเกมยากแล้วครับ
พักได้
ขอเชิญทีม
ตอนนี้
สิบเอ็ดสามเลยครับครึ่งเกมสอง
ขอเชิญทีมลัคกี้พูนะคะคุณเซียนคุณแวว
เอาสรุปพี่เขายังไม่มีแฟนอ่ะ
แล้วก็ทีมเจกิฟเจกิฟนะคะ
หรือว่าไม่รู้
คุณอาร์ตคุณพลนะคะ ที่บริเวณโต๊ะกรรมการได้เลยนะคะ ขอเชิญทีมทีมลัคกี้พูคุณเซียนคุณแววนะคะ แล้วก็ทีมเจกิฟผลไม้ คุณอาร์ตคุณพลที่บริเวณโต๊ะกรรมการได้เลยครับ
ปั๊บปั๊บฝาก
ขอ ให้นักกีฬาประเภทมือ ขอให้นักกีฬาประเภททีมสามคนที่มีอายุน้อยกว่านี้มา
สาม อิสระส่งลูกได้
standby ที่หน้าโต๊ะกรรมการนะคะ
ดูต่อครึ่งเกมสองสิบเอ็ดสาม
ทีมอัลต้าขนไก่ คุณหน่องคุณบาสคุณต้น
สิบสองส
สิบสอง
ทีมบ้าน
า
ส
หมู
ม โอ้โห
คุณ
าม
ไหลครับ
ตีคุณป๊อปปี้คุณเอ็กซ์ขอเชิญ standby ที่หน้าโต๊ะกรรมการด้วยค่ะ
สิบสองสาม
เซฟไม่ถึงหลังให้ใจจ่ายกับหมูไม่ได้เลยนะฮะ โดนตบอยู่หมด
สำหรับทีมที่นั่งอยู่บริเวณหน้าเวทีนะคะ
สี่สิบสอง
ผมรบกวนขอพื้นที่นะคะสำหรับการรับรางวัลด้วยนะ
สิบสอง
สี่ต่อสิบสอง
คะ ทีมที่นั่งอยู่บริเวณหน้าเวทีนะคะ
โดนกระแทกลูกนี้
สามสี
ผมขอรบกวนพื้นที่สำหรับการรับรางวัลด้วย
หลงพยายาม่จะรับ จะ
สามสี
ล้วงกลับมาก็
นะคะ
่
ไม่ข้ามอีก
ค่ะ ขอให้นักกีฬาประเภททีมสามคนนะคะ ทีมอัลต้าขนไก่ คุณหน่องคุณบาสคุณต้น
เนี่ยแหละครับ
ทีมบ้านหมูคุณ
สี่สี่
ไม้ต่ำเอาคืนกลับมาไม่ได้สักลูกหนึ่งหลง
ตีคุณป๊อปปี้คุณเอ็กซ์นะคะ มา standby ที่หน้าโต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยค่ะ
สี่สี่
สิบสี่สี่ครับ
ขอเชิญกรรมการคุณเหงคุณปูคุณเนยนะคะ standby ที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แมตช์ที่สามร้อยเก้าประเภททีม
อืม
อ่ามีสวนเข้ากลางได้คะแนนเหมือน
สามคนแบ่งกลุ่มรอบที่
ห้าสิบ
กัน
สอง
ทำได้ดีทำได้ดี
สี่ ห้าสิบสี่
แมตช์ที่สามร้อยเก้าประเภท
ขออนุญาตเอาใจช่วยฝั่งนู้นนะ
ทีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สอง
ไม่ต้องขอครับผมให้เดี๋ยวผมเชียร์ด้วยผมไม่ชอบ
ทีมสึงอา
โอ้
ฝั่งนี้
คุณโอคุณแพรคุณเฟียสโค้ช
เอ้า
ตุ๊กตั๊กแบดมินตันคุณ
แม่ก็ไหนบอกรู้จักกัน
<laughs> รู้จักกันนี่แหละเลยไม่ชอบ
ไกด์คุณเหมคุณเหน่งคุณตอง
หกสิบสี่
ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการคุณเอิร์ธ
ตีแล้วชอบมองเข้ามาในห้องภาคอะดรหมูอะ
เออ
ค่ะ แมตช์ที่สามร้อยเก้าประเภททีมสามคนแบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมสึงอา
โอ้ยเสิร์ฟสั้น
สั้น
คุณ
อีก
ตัด
โอคุณแพรคุณเฟียสโค้ช
โอ้โห
กลัวโดนแย็บกลัวโดนกระแทกอะนะ
สิบห้าหก
ใช่ใช่ใช่
คุณไกด์คุณเหน่งคุณตอง
ก็เลยเสิร์ฟแบบจะให้เบาๆไงครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการคุณเอิร์ธค่ะ
สวยมาก
แย็บลงไหมลูกนี้
ลง
อ่า
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
โอ้โหเสิร์ฟสะโด่งเลยฮะเจ๊ส้มเนี่ย
สิบหกเจ็ด
ยกมือขอโทษ
ประเภทคู่มือเอ็น
ขอโทษคู่ขาเร็วโ
เอส นะคะ
สิบหกเจ็ด
ทีมลัคกี้พูคุณเซียนคุณแวว
ห
แล้วก็ทีมเจกีผลไม้คุณอาร์ตคุณพลนะครับ
สิบหกต่อเจ็ดเลยครับนำเยอะเลยครับตอนนี้ ทีมอิสระนะครับ
ให้มาที่บริเวณโต๊ะกรรมการด่วนเลยครับ ทีมลัคกี้พูคุณเซียนคุณแวว และทีมเจกีผลไม้คุณอาร์ตคุณพล ให้ทั้งสองทีมนะครับมาที่บริเวณโต๊ะกรรมการด่วนเลยครับ
มา ไม่ขยับซะแล้ว
เจ็ดเจ็ด
ยอมรับอ่ะต้องยอมรับนะเพราะว่ารูปเกมดูเป็นรอง
สิบเจ็ดเจ็ด
แล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายก็เหมือน สองหนึ่ง อ่ะเหมือนโดนรุม
ใช่
สองหนึ่ง อยู่อ่ะ
เจ็ดไม่เท่า
เนี่ยหาช่องลงไปเรื่อยครับตอนนี้
โอ้
สิบแปดเจ็ด
หาช่องลงไปเรื่อยครับ เริ่มแล้วครับลูกนี้ฟันครอสลงไปนี่ใจจ่ายคิดในหัวแล้วหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
สิบแปดเจ็ด
สำหรับประเภทมือทีมบวกนะคะเราเก็บ
ไม่ไหวแล้ว
นี
กรรมกา แก้ไขคะแนนแล้วและเราจะ
สิบเก้าเจ็ด
ฝั่งเฮียหมูยับลงไปก็
นะคะ
สิบเก้าเจ็ด
คนละห้าพันคนละห้าพันคนละห้าพัน
<laughs>
แต่จริงๆผมจะบอกให้นะว่าถ้าเกิดเงินรางวัลหมื่นหนึ่งเนี่ย
เก้าเจ็ด
นะคะ
ฮะ
ให้เขาเป็นสัดส่วนแบ่งอ่ะสี่สามสามดีกว่า
ยังไงครับ
ก็มีคนหนึ่งสี่ไป
อ่าฮะ
อีกคนหนึ่งสามไปแล้วอีกสามมาทางเรา
แล้ว เอา โทษฐานที่รู้จักกัน
ถูกต้อง
นั่นไง
ยี่สิบเจ็ด
ไหลครับโค้ช สิบเก้าแล้วครับ
ยี่สิบเจ็ด
และขอให้นักกีฬาประเภทเดี่ยวมือ
โอ้ยยี่สิบแล้วอ่ะ
ขึ้นเลยครับ
เอส นะคะ
match point แล้วครับ
Championship Point ด้วยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับปิดเกมไปอย่างง่ายดายครับ
ยี่สิบเอ็ดเกม
ในเกมที่สองนะครับ เป็นฝั่งทีมอิสระครับ สุรศักดิ์แล้วก็สุนทรนะ เอาชนะ
โอเคขอบคุณครับ
คุณส้มแล้วก็คุณหลงน้องหลงไปได้นะครับ สองต่อศูนย์เกมเลย ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด
เจ็ด
นะครับ เอาได้แชมป์ในประเภทมือ N ทับ S
ครับ
กับรายการ BADBEAR Thailand League Series เก้า นะครับ
ใช่
นะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยวมือเอสนะคะ
ก็พยายามเต็มที่แล้วฮะน้องหลงกับคุณส้ม
รอบชิงชนะเลิศ
ครับ
แต่ว่าอย่างว่านะ
ระหว่างทีมซันเดย์เอนจอย
ด้วย สภาพร่างกายความล้ารูปแบบการตี
คุณณัชชาคุณเนียด และทีมเสือดำ
ใช่
ลากมาถึงรอบชิงก็
คุณไวพลสมรูปลงทำการแข่งขัน
ยุบ
ถูกต้อง
ในสนามที่หนึ่งกรรมการ
ก็ไม่เป็นไรครับยังทางฝั่งน้องหลงกับคุณส้มก็มาถามได้ว่ารถสองคนนี้คันไหนทะเบียนอะไร
แมตช์ที่สามร้อยหนึ่งประเภทเดี่ยวมือเอสรอบชิงชนะเลิศ
เดี๋ยวไปปล่อยลมเอา <laughs> ผมจำได้
เราเราเชียร์เราเอาใจช่วย
คุณ
<laughs> ผมจำได้
ณัชชาคุณเนียด
ผมจำได้
และทีมเสือดำ
ก็เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นึงครับ
คุณไวพลสมรูป
เดี๋ยวเรามาดูว่าในประเภทต่อไป
ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการคือ
จะเป็นประเภทไหนนะครับในทีวีคอร์ดนี้นะครับ พักสักครู่ครับ
ขอเชิญตากล้องคอร์สด้วยครับ ขอเชิญตากล้องคอร์สที่บริเวณเวทีด้วยค่ะ